วันนี้ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมการเปิดหีบโกชีตกันสักเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมอัปเดตใหม่เข้ามา แล้วก็ตามคาดนะครับ ก็จะมี limit ในการได้แต้มในใช้ในการเปิดหีบในจำกัดต่อวันก็คือไม่เกิน 4,000 นะครับนั่นมาจากที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะมีการส่งบ้านนกนะ แล้วก็จะมีส่งรถไฟเยลลี่หมีกับการส่งของเรือ การค้านะครับทูแกนฟุตตี้นะ2ลำก็ปาเข้าไป 2,000 แล้วก็ส่งพวกที่เป็นบ้านนกนะครับต่อเนื่องไปก็น่าจะได้แหละ limit ต่อวัน 4,000 น่าจะได้กันทุกคนนะครับยังไงส่งให้มันเต็ม max ไว้นะเพื่อมาเปิดหีบไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะเกี่ยวพันกับกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นตรงนี้นะครับเป็นสะสมแต้มนะในการส่งบ้านนกนั่นแหละเพื่อรับของรางวัลตามนี้นะครับแล้วก็จะมีแข่งแต้มชิงรางวัลด้วยนะครับก็ให้เรียกว่าเป็นยุคทองโกชีตละกันนะครับสำหรับ top 1% ก็ไม่ได้ยากแหละถ้าเกิดสำหรับคนที่ดองทรัพยากรแบบผมนะครับก็จะมีส่งได้ 1% เนี่ยอีกประมาณ 6 วันจบนะครับรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นเพชรนะครับแล้วก็ที่สุ่มโกชีตกับชิ้นส่วนโกชีตก็พยายามติดอันดับ top 1% ให้ได้นะครับ กลับมาพูดถึงกิจกรรมตัวที่เป็นเปิดหีบกันต่อนะตัวนี้ก็คือถ้าต่อวัน 4,000 เนี่ยตอนนี้มันผ่านมา 5 วันของผมเข้าได้ 20,000 นะครับมีเวลาประมาณ 11 วันรวมๆก็น่าจะเปิดได้เยอะอยู่นะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเคาน์เตอร์ด้านซ้ายล่างนะครับที่ถ้าเกิดเปิดครบ100 ครั้ง100 ครั้งเนี่ยก็คือใช้แค่ 20,000 ก็ครบแล้วก็จะได้รางวัลตามระดับอีกนะครับพวกเพชรแล้วก็จะมีการ์ดอัพอัตรานะครับรอบนี้ก็จะเป็นเจ้าคิมคอตเต้นไม่ค่อยน่าสนใจหรอก มีชิ้นส่วนลูกบาศก์นะครับแล้วก็ที่สุ่มเล็กน้อยกับท็อปปิ้งพิเศษแล้วก็ฉายานั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะมาสุ่มให้ดูนะครับสำหรับของที่อยู่ในหีบเนี้ย ก็น่าสนใจอยู่นะก็จะเป็นเจ้าเศษของโคชีส ที่สุ่มโคชีสนะครับพวกเพชรพวกลูกบาศก์ท็อปปิ้งพิเศษการ์ดอัพอัตรานะครับแล้วก็อื่นก็ตามนี้เลยนะครับก็เราดูได้ก็จะมีทั้งดีและไม่ดี เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเปิดได้ทั้งหมด100กล่องพอดีใช่ไหมสำหรับ 20,000 แต้มนะครับ ก็มาดูกันว่าน่าจะได้อะไรกันบ้างนะ ขอดูเอฟเฟกต์การเปิดหีบไปสักเล็กน้อยแล้วกัน ได้ที่สุ่มมาแล้วนะ ทีนี้ก็ไปแบบรัวๆเลยนะครับ อันนี้ได้การ์ดอัปตา อันนี้ขยะล้วน ได้ลูกบาศก์มานะครับ ได้ที่ตั๋วอารีนามาด้วย อันนี้ได้เยอะหน่อยนะ ก็ได้ที่สุ่มเยอะอยู่นะแล้วก็พวกท็อปปิ้งพิเศษนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ขยะนั่นแหละ แต่การ์ดอัตรานี่ถ้าเกิดได้ในปริมาณนี้แล้วใครต้องการจะเก็บตัวคิมคอตเต็ดเนี่ยผมว่าก็ไปแลกเพิ่มจากร้านเพชรก็น่าจะได้การันตี250ครั้งอยู่นะ ที่สุ่มได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้ได้1,000นะ แล้วก็พิมพ์ตัดนะครับ ไอเศษน้ำตาลของสีขาวนี่ก็ค่อนข้างจะ มีน้อยนะได้มาก็ช่วยได้พอสมควร โอเคก็ได้ของประมาณนี้นะครับแล้วก็รับของรางวัลซะให้เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวแวะไปดูที่ตู้อัปตากันหน่อยสิ ได้เพิ่มมานะครับก็เท่าที่ดูนะน่าจะได้ เพราะมันจะมีร้านขายด้วยใช่ไหมร้านขายตัวคริสตัลนะ เนี่ยถ้าเกิดซื้อจริงๆก็คือมันจะได้ทั้งหมด200อ่ะมาบวกกับเมื่อกี้ก็ได้การันตีนะ
มองมาที่ตาฉัน
แต่ว่าตู้อันนี้รอบนี้ผม
ใช่เลย
ไม่แนะนำให้กดเท่าไหร่เพราะว่าตัวคิมคอตเต็ดผมว่าเป็นตัวที่มันเปิดมานานแล้วแล้วก็ไม่ตอนในปัจจุบันนะครับก็คือไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่
เห็นแบบนี้แต่ฝีมือการต่อสู้ไม่ธรรมดาหรอกนะ
เนี่ยแล้วผมก็ได้เป็น9ดาวลุงแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เปิดหรอก ไม่รู้จะเปิดไปทำไมด้วย10ดาวลุงก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนานะสำหรับตัวนี้แต่ว่านั่นแหละสำหรับคนที่ต้องการอัพอัตรานะครับเฟตตูชิเน่กับตัว พี่บาสนะครับก็น่าสนใจอยู่นะสำหรับการอัพอัตราในรอบนี้ แล้วก็ได้ที่สุ่มโกชิตมาเพิ่มค่อนข้างเยอะอยู่นะไหนๆก็ไหนๆนะครับมาเปิดให้ดูกันอีกสัก 3,000 โลแล้วกัน ข้ามๆไปเลยนะไม่ต้องไปดู ฉากหรอกว่าได้ไม่ได้เกลืออยู่แล้วของผมไม่เคยได้ระหว่างทาง โอเคก็ตามนี้แหละ กิจกรรมการเปิดหีบก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแจกรางวัลแล้วกันนะก็น่าสนใจอยู่สำหรับกิจกรรมนี้ก็ทำให้ครบๆในต่อวันนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ